สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาทำเซรั่มสูตรผิวกระจ่างใส ช่วยลดเลือนริ้วรอยจะทำให้ผิวหน้าใสเหมือนสาวญี่ปุ่นเลยนะคะ สูตรนี้เคล็ดลับจากสาวญี่ปุ่นนะคะเขาทำยังไงก็ถึงผิวใสผิวสวยนะคะ ผิวสุขภาพดีนะคะ โอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ โอเคค่ะ เราไปดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นะคะ ส่วนผสมตัวแรกของเราคือข้าวนะคะ ใครจะใช้ข้าวเหนียวหรือข้าวไรเบอรี่ หรือข้าวกล้องหรือข้าวอะไรก็ได้นะคะ ในส่วนของข้าวเนาะเขาก็จะให้วิตามินแก่ผิวของเราเยอะแยะเลยนะคะ จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใส ช่วยลดเลือนริ้วรอยต่างๆเลยนะคะ ในส่วนของข้าววิตามินเขาเยอะแยะเลยเนาะ เราให้เราใช้ข้าวแบบนี้1ช้อนโต๊ะนะคะ ข้าวสารแบบนี้นะคะ1ช้อนโต๊ะ ตัวต่อไป คือ ตัวนี้คือชาเขียวนะคะ ในส่วนของชาเขียวนะคะ ในส่วนของชาเขียวนะคะสรรพคุณเขาจะลดเลือนริ้วรอย ชาเขียวนะคะ ช่วยลดความเสื่อมโทรมของสภาพผิวที่ถูกทำลายจากแสงแดดนะคะ เช่นฝ้าผิวหยาบกร้านและเส้นริ้วรอยต่างๆ ลดการผลิตไขมัน ของต่อมไขมัน ได้โดยคุณสมบัติ เมื่อรวมกับความสามารถในการลดการอักเสบยับยั้งแบคทีเรีย ชาเขียวจะเหมาะ อย่างยิ่งนะคะกับสาวๆ คนไหนที่มีปัญหาเรื่องสิวและผิวหน้ามันนะคะ ในส่วนของชาเขียวเนาะ ให้เรา นำสองตัวนี้นะคะ ไปแช่น้ำอย่างต่ำ1ชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะคะ เรามาดูกันค่ะ นี่นะคะ ส่วนตัว แช่มาแล้ว1ชั่วโมงนะคะ นี่เลยนะคะ แค่ลงไปรวมกันแบบนี้ แค่ในน้ำเย็นธรรมดาปกติเลยนะคะ นี่นะคะ ส่วนตัวแค่ลงไปแล้ว1ชั่วโมงแล้วเราก็จะมาเอาชาออกนะคะ นี่เนาะพอเราเอาชาออกเราก็มาคนข้าวนิดๆนะคะ คนให้วิตามินข้าวเขาออกมานะคะ นี่ค่ะ คนให้วิตามินข้าวเขาออกมาสักพัก เดี๋ยวเราไปกรองกันนะคะ พอเราคนให้วิตามินเขาออกแล้วนะคะ เราก็จะมากรองนะคะ ให้เรากรองใส่ขวดแบบหัวฉีดแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราเอามากรองใส่ขวดแบบนี้เลยนะคะ เราไม่ต้องไปใส่ภาชนะให้ลำบากนะคะ กรองใส่ขวดแบบนี้หลังจากนั้นเราก็จะมาเติม นี่เลยนะคะ ส่วนน้ำมันตัวนี้คือน้ำมันเมล็ดเจียนะคะ ในส่วนของน้ำมันเมล็ดเจียก็จะสุดยอดเรื่อง ริ้วรอย ช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวของเรายืดหยุ่น ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสสุดยอดเลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันเมล็ดเจียนะคะเขาจะซึมเร็วนะคะเขาจะไม่เหนียวไม่เหนืดไม่หนาดนะคะ เราก็จะใช้น้ำมันเมล็ดเจียหยดลงไปตรงนี้เลยนะคะ เขาจะเป็นหัวฉีดแบบนี้เนาะนี่ค่ะ 4-5 หยดนะคะ นี่ค่ะ 5-6 หยดหยดลงไปเลยนะคะ เราบำรุงผิวเราเองแล้วก็ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ น้ำมันมารูล่าในส่วนของน้ำมันมารูล่าเขาจะสุดยอดเรื่องริ้วรอยนะคะ น้ำมันมารูล่าเขาจะใช้ได้ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะเขาจะไม่เหนียวไม่เหนืดนะไม่หนานะคะเขาจะซึมเร็วและเขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ในส่วนของน้ำมันมารูล่าเนาะเราก็จะใช้ประมาณ 1-2 หรือ 3-4 หยดแล้วแต่เราอยากบำรุงผิวของเราเนาะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้น้ำมันตัวอื่นๆแทนได้นะคะ ซึ่งน้ำมันตัวไหนที่เราใช้แล้วเราไม่แพ้ เป็นต้นด้วยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น baby oil จอห์นสันน้ำมันมะกอกหรือ น้ำมันอะโวคาโดหรือน้ำมันอะไรก็ได้นะคะ ที่เราใช้แล้วเราไม่แพ้นะคะ เราสามารถใช้แทนกันได้นะคะ เพราะว่าสูตร DIY มันไม่ตายตัวนะคะ นี่นะคะ ส่วนตัวก็จะบีบลงไปเลยค่ะ เขาจะหอมมันอ่อนนะคะ น้ำมันมารูล่าใส่เข้าไปเลยค่ะ เราบำรุงผิวเราเองนะคะ วิตามิน E นะคะ จะใส่อยู่ที่ 1 เม็ดในส่วนของวิตามิน E เขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสนะคะ เราบำรุงผิวเราเองเราใส่ไปเลยนะคะ บีบลงไปเลยนะคะ ในส่วนของวิตามิน E จะใส่เข้าไป 1 เม็ดนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาปิดฝาเขย่าเลยนะคะ นี่ค่ะ ปิดฝาแบบนี้แล้วก็เขย่าแบบนี้เลยนะคะ ให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ เรามาใช้กันเลยค่ะ นี่นะคะ ก่อนที่เราจะใช้เราก็เขย่าเขย่าแบบนี้ให้น้ำมันเขาเข้ากันนะคะ เราเขย่าเขย่าแบบนี้ เราสามารถใช้ได้ระหว่างวันฉีดได้ทั้งวันเลยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ในส่วนของวิตามินน้ำซาวข้าวของเรานะคะ เขาจะหอมมากๆเลยนะคะ หอมชาเขียวแล้วก็หอม น้ำซาวข้าวนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ใครอยากมีผิวที่ดี ผิวที่สวย ผิวที่สดใส ห่างไกลริ้วรอย อย่าลืมไปทดลองทำใช้ดูนะคะ สูตรนี้สุดยอดจริงๆนะคะ ใช้รับรองขวดนี้เห็นผลเลยค่ะ น่าจะใสปิ้งพอเราฉีดเข้าไปแบบนี้ พอเขาแห้งพอเขาซึมนะคะ น่าจะใสน่าจะตึงแบบนี้เลยค่ะ น่าจะเด้งฟูเลยนะคะ ตื่นเช้ามาเราฉีดแล้วเราก่อนนอนนะคะ เราทาครีมทาอะไรเราเสร็จเราฉีดทับเข้าไปเลยนะคะ ตื่นมาหน้าจะเด้งจะฟูจะชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้ดูนะคะ ใครอยากมีผิวที่ดี ผิวที่สวย ผิวที่สดใสนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ